ตอนแรกเราต้อง
อ่า
ไปมา
ทำอะไรอ่ะอ่ะคืออะไรอ่ะไปแล้วเหรอ
เออเออ
เข้ามาตรงนี้ให้ได้ไงก็เข้ามาตรงนี้ให้ได้ไง
เอ้ย
แบ็คต้องส่งพี่ไปข้างๆอย่าอย่าทำไม้ตกอย่าทำไม้ตก
ไปไป
ว้า
อย่าดึงขึ้นไป
ดึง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 วิน
อย่าดึงขึ้นไปไม่เราเอาไม้ไปเพื่ออะไรวะ
แล้วพี่ว่าพี่จะไปด่านสองยังไงถ้าไม่ใช้มัน
เอาสายปลั๊กมาไม่ใช่เหรอมาเสียบตรงเนี้ยนึงเนี่ยเอาถอดสายมาสองอันเลยแล้วก็เอาลากมาเลย
อ๋อนี่ไงผมรู้พี่ต้องการ
เสียบเสียบพี่เสียบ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 
อ้าว
อะไรเนี่ยของพี่ย่าเนี่ยพี่
เฮ้ยเปิดแล้วนะพี่เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เอฟอ๋อ
ตัวเราเราต้องทำเกี่ยวกับไฟฟ้าเออเ
ใช่
ใช่
อาว่ะ
หมดแล้วสายมันสั้นจังอ่ะต้องเอาสายเดิมอ๋อต้องเอาเบ้านั้นไปเหรอ
นี่ไงมันมีตัวตัวเชื่อมนี่ไง
เอ้ยยกมาได้ด้วยว่ะ
ตัวฟิวตัวฟิว
เฮ้ย
ตัวฟิว
เป็นไง
เอาว่ะ
ตัวฟิว
โคตรแข็งแรง
เอามาทำไมไม้เอากลับไปดิไปไว้ดิ
มา เออมึงเอาไม้มาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเผื่อมันต้อง เผื่อมันต้องใช้ไม่เผื่อมันต้องใช
กำลังเข้าไป
้
ไปเข้าไป
อ่าเสียบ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 
เดี๋ยว
อ่ะเสียบเสียบ
เสียบเสียบเอาพี่วินอมก่อนพี่มันต้องใช้พลัง
พี่
เหลือยา
พี่อยาก
นี่เลย
อ่าได้แล้ว
ขวางโลกมากเลยพี่ตอนนี้พี่รู้ตัวปะ
มึงนี่เลย
ไม้แล้วเนี่ยได้ใช้ไม้แล้ว
ไม่ได้ใช้ไหน
เอาโอเค ไป
ใช้ตรงไหน
เห็นไหมต้องเอาไม้วางไว้เห็นไหม
อะไรพี่
ไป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 
มา
ไป
ไป
นี่ข้างในก็มีกฎหรือเปล่า
ไปไปไป เปิดหน่อยครับ
เฮ้ยมีคันโยกมีคันโยกเดี๋ยวผมต้องเปิดคันโยกก่อนแป๊บนึง
ย่าเหยียบให้หน่อยครับย่าเหยียบให้หน่อย
เปิดคันโยก เปิดคันโยกทำอะไรอ่ะอ
เขาโยก
ครับ
๋อ
พี่วินทางทางซ้ายพี่
ย่าเดี๋ยวเปิดให้นะย่าเปิดให้อันนี้เป็นอย่างแบ็คใช่นี้ปะ
มามามาที่เดียวกันสักทีที่ได้ช่วยกันในเร็วๆนี้
ไม่ใช่นี่หว่า
มันไปบ่ได้อ่ะ
มันพยายามทำท่าอะไรตั้งนานเฮ้ยเอาว่ะ เปิดว่ะเปิดว่ะคน
เอาลง
คน
เอาลง
คน
เอาลงเอาลงเอาลงเออ
เปิดเลย
เอา
หัวแบก
หัว
หัวแบก
ต้องคอยแม็กไอ้
แบก ไม่นะ
เอาเอา
ได้ได้
เกิดขึ้น
พี่ไอ้ต้องพี่อะไรนะพี่ไอ้
กลับมาดู
ไปแล้วกู
กลับมาดูไป
ไปไปไปทุกคนไปไปไปเอาไปเสียบดิเอาไปเสียบดิ
ไอ้ย่า เดี๋ยวนะครับเสร็จแล้ว
แล้วถอดเพื่ออะไรวะนะอย่าถอดดิเสียบเข้าไปสิ
ทีดิกำลังเสียบครับ
เอาแล้วไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังก็ไปถอดออกมาไอ้เหี้ย
กูจะได้ไปไหมเนี่ย
การช่าง เสียบอ่า พี่จะพันสายพี่พี่เดินพันสายสายหลุดเลย
โอเค
ไปเสียบไปพี่ไปเสียบตรงนู้นไป
ขอโทษ
อ่ามันให้สตาร์ทเหรอ
อ่า
นี่ไง
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถขี่ได้ปะเนี่ยย่าลองดิ
พี่รถแห่รถแห่เต้นเต้นแบบ
เฮ้ย
ผมมาครับพวงมาลัยพี่เอง
ไปเลยครับ
อ๋อด่านนี้มันต้องเอานี้ไปสอดตรงนี้ได้ยกประตูขึ้น
ผมว่าเอาเอารถไปสอดไปไปไปใครเป็นยังมาครับผมมาขับพวงมาลัยให้ไม่ตัวนี้คือยกพี่พี่ต้องไปบังคับตัวขวาพี่
ได้เลย มา อ่ะเหรอ
ไปพี่ไปไปไป
จะรอดไหมเนี่ยเรา
ไม่น่ารอดไอสัตว์
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชนชนเฮ้ยชนชนชน
เอ้ย เอ้ ยเอ้ยไม่ได้ไม่ไม่
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เชี่ยพี่พี่พี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
พี่พี่
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ ยไม่
ถอยก่อน
เชี่ย
ไม่ไม่ไอ้
ถอยก่อน
ไปไปพี่ไปไปไป
เฮ้ย
เอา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 
ไป ไป
แม่
เชี่ยรถติดแล้วพี่ผมว่ามันไปไม่ได้
พี่เอา
อย่า เฮ้ย
ไปพี่ไปพี่
เฮ้ยเอาลงสิเอาลงสิ
ไปไปไปย่าต้องใช้
ไอ้แบ็คมึงโยกไปข้างหน้าเลยแบ็คมึงโยกข้างหน้าเลย
ขวาหน่อยขวาอีกขวาอีกอีกอีก
เดี๋ยวเสียเข้าไปย่าเสียเข้าไป
เฮ้ยสอนได้ว่าดึงขึ้นพี่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ยกยก
ดึงขึ้น
เอาขึ้น
ยกยกยก
สุดเลยพี่สุดเลยสุดเลย
เฮ้ย
เออ
อ่ามือมือผมเอาขึ้นให้นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่ะ
เออ
อ่าผมยกผมยกขึ้นได้
ว่า ไม่นะ
เย้
ไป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 มาได้พี่มาได้แล้วมาได้แล้ว
นี่อะไรเนี่ย
เออเออผมยกดูพี่
อะไรเนี่ย
เชี่ยแบ็คมันจะทันหรือวะแบ็ค พี่ทันหรอแบ็คเป็นไงวะ
โอเค
เฮ้ยผมก็ทันว่ะพี่เป็นไงวะ
เฮ้ย พี่อาพี่อาพี่จะต้องเข้ามาให้ทันพี่ เข้ามาพี่เข้ามา พี่กดให้เต็มที่แล้ววิ่งมารวดเดียวเลยกดให้แบบเปิดเตือเต็มบานพี่แล้ววิ่งมารวดเดียววิ่งมาพี่วิ่งมาพี่ อย่าพี่ช่วยพี่ยังไงวะดึงดึงดึงเอ๊ะ
ย่า
เออ
ช่วยไม่ได้วะพี่
ย่า
ผมนะพี่ดูผมนะ
กูจำ
คันโยกอะไรวะเนี่ยคันโยกอะไรวะ
กูจะช่วยมึงยังไงดีวะย่า
เอ้ยผมจะเอากล่องลงไปให้เพราะว่ามันต้องเอากล่องไปไปไปกด
อ๋อนี่ไงนี่ไงกับพี่ในแบ็คมันจะหันซ้ายหันขวาเว้ยเออเออเออ
อ๋อ เออเดี๋ยวผมจะเอากล่องไป
ถ้าถ้าถ้าโยกตรงนี้มันจะหันซ้ายหันขวา
อ่าดีมากเฮ้ยไม่เออพอแค่นั้นเฮ้ยไม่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  อย่า
มึงเอากล่องมาใช่ไหมแบ็ค
อ้า
เอามาใหม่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 
ย่า
เดี๋ยวคุมคันโยกให้เดี๋ยวคุมคัน พี่ยายังติดอยู่เลย
มีห้องตรงเนี้ย
โยกโยกโยก
แป๊บนึงพี่
โอ้ยชีวิตผมเนาะ
โยกโยก
อุ้ยไปได้เหรอย่า
โอ้
โยก
ย
โยก โยกโยกโยก
พี่วินผมอยากโยกบ้างอ่ะพี่ เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยว
ไป
อ่าเดี๋ยวผมทำให้ผมทำให้มาเลยมาเลยพี่มาเลยมาเลย
ไปกำลังไป
เออ ดีมากพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไปไปไป
โยกโยก
ยกไป
ไปไป
โยกโยก เอากล่องมาพี่เอากล่องมาแบ็คไม่แบ็คแบ็ค
เอาพี่มามา
ไม
ไม่
่
ไม่
ไม่
ไม่เฮ้ยพี่ไอพี่ไอพี่ไอดึงมาพี่เออสวยสวยเอามาทับพี่เอามาทับมาทับมาทับ
เฮ้ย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  เฮ้ยได้แล้ว ยกแล้ว
พี่
เออสวยพี่วางไว้วางไว้
โคตรเท่ นั่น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 
อ่า
อ่า
เฮ้ย
พี่ไอ
แบกเพื่ออะไรวะ
มึงทำลายความตั้งใจของพี่ไอ
เพื่ออะไรเดี๋ยวฮะ
เชี่ย
หวีกระโดดมาน้องชายยกขึ้นยกขึ้น แงนสูง
เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเลยโอ้ยผมมาหาพี่ยาเลยว่ะ
โอ้ ย
ตั้งกันไหนพี่
ได้เลยน้อง
เออได้
เอ
ชาย
ได้ได้ไปไปไป
๊
จะเปิดเครื่องไอ้นี่เครื่องที่วิน
แล้วตัวนี้มันคือคันโยกอะไรอ่ะโยกนะโยกนะขอ
คันโยก
เอาเลย
โยกเล่นนะ
อันเนี้ยคันโยกอันเนี้ยคันโยกอันเนี้ย
เอ้ยเปิดแล้วว่ะ
ขึ้นไปย่าแล้วย่าไปเอาสายย่าเอาสายมา
ปิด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 
พี่ยาพี่ยา
ย่า
ปิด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 
ไม่รู้ผมไม่รู้ พี่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู เชี่ย เชี่ย
บอกให้ปิด
เชี่ย
วินไปก่อนน้องชายจะเอาสายไอ้วินกูจะเอาสาย
ผมก็ ปิดปิดโอเคปิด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 เอาสายไปเออไอ้แบ็คเอานั่นมานะมึงจะมาไงวะแบ็ค
เอาเดี๋ยวผมจะถือ มือนี้ อ่าพี่
เอาสายมาแล้วสายมาแล้วสายมาแล้วไปเอาสายอันนึงมา
เอาพี่พี่ไป
เอาสายอีกอันหนึ่งก่อนไหมเอาสายอีกอันหนึ่งก่อนไหมเอาเออมา
อ่า ไปสายอัน มาแล้วมาแล้วหยุดหยุด
ไปไปไปดู
แบ็คเกาะ
หยุดหยุดครับ
ผมไปดูผมเอาไว้
ปล่อยมือ
หยุดครับ
ไปดูไปดู
เอ้ยเอาวะ
หยุดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แบ็คมาก่อนพี่รอให้แบ็คมาก่อน
หยุดครับ โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคแบ็คมากระโดดมาแบ็คกระโดดมาเออ
สวย
อ่า
<chuckles>
เอาเป็นแนวตั้ง
เสียบอ่ะ
เป็นแนวตั้งอ่าอ่าแนวตั้งแนวตั้ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่า
สวย
อ่า
ไม่ใช
เดี๋ยว่แม่จบการไฟฟ้าออนไลน์มา
เออเนี่ยแหละผลของการเรียนออนไลน์ไงล่ะ
นี่ผมผมหันให้ผมหันให้
ลำบาก
กูเล่นแล้วแบ็คเล่นแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแบ็ค
พวก
เอ้า
เอ้า
ยอด
ระเบิดเลยดิมึงเอาไปเสียบขั้วเดียวกันนะ
เฮ้ยไฟช็อต
ไม่จอด
มึงเอาไฟเสียบขั้วเดียวกันไอ้สัตว์เอาแล้วแบตไป
ระเบิด
เอาแล้วมันหายเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ เอาแบตหาย
แบตหายเลยนี่ไงแบ็คบอกแล้วเรียนออนไลน์ก็เงี้ยแหละแบ็ค
เชี่ยเออไปเอามาใหม่เลยเฮีย ไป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 เกาะเกาะเกาะทุกคนเกาะ สี
<laughs> หัวหัวหัว
เหี้ยอะไรวะ
<laughs> โอ้ยหัว
เอาไว้
เชี่ยเกาะกันเป็นพวงเลยสัตว์
โอ้ ย
เอา
เชี่ย
ไว้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมผมดึงคันโยกไม่มันไม่ติดอ่ะคันโยกมันไม่
เอาผมเอาไว้
อย่าไปเอาอย่าเอา
เฮ้ยไปไปไปหยุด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 
อุ้ยตก
หยุดหยุดอยู่
อุ้ยมือมันติดใน
หยุดหยุดหยุด
หยุดอยู่
ร่องพี่
หยุดหยุด
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
เอาไปข้างเลยเฮ้ยโคตรเท
เฮ้ยย่าปีนย่าปีนย่าปีน
่
อะไรวะน่ะ
ไม่ผ่านเลย
หาย
เฮีย เฮียไม่เข้าไปในปั่นเฟืองไอ้เหี้ยเฮียเอาไงอ่ะ
เจ้าได้ไหม
เดี๋ยวโอ้โอ้ย
ออกก่อนออกก่อน
ออกได้เปล่าออกได้เปล่าโอเคปิด
มือติด
ปิดสวิตช์
มือติดติด
อย่าหาทำเด้อไปใส่ข้อเดียวกัน
ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยพี่พี่พี่ไอ้ก่อน
ไม่มึงไปเอาสายมาเลยไม่ต้องเอาพี่ไอ้กูเอาสายอย่างเดียวเชี่ยมึงก็ต้องมาเอาเต่าพิการนั่นตัวนั้น
มือติด ไม่ได้
<laughs> เต่าพี่เต่าพิการตัวนั้นมาแล้ว
ไม่ได้
พี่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 
ติด
พี่เอาสายมาพี่เอาสายมาพี่ไอ้เอาสายมา
ได้เลยน้องชาย
เอามาเออนั่นแหละพี่เออสวย
เออ
เออ
เสียบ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 
เอ้ยเมื่อกี้ต่อผิดขั้วมันต่อมันต่อยังไงนะแบ๊กนะ
เอามานะครับ มึงจะเอาอีกเลย
เออ
จับแบตไว้จับแบตจับแบตไว้คนหนึ่ง
จับไว้ทุกคนเลยอ่ะเสียบเลย
จับไว้จับไว้จับไว้
โอเค
จับไว้
เสียบไว้
จับพื้นไว้ด้วยจับพื้นไว้ด้วยจับพื้นไว้ด้วยผมอยากรู้ว่าต่อผิดขั้วมันจะเป็นไงวะ
อ่ะอ่ะ
เชี่ย
โอ้
เชี่ย
ย
เชี่ย
ไป
เนี่ย
ยากขึ้นมา
เชี่ย
เนี่ย
เอาจะมาก่อน
เนี่ยไม่สายหล่น
วิ่ง
เชี่ย
ดึง
เชี่ย
ขึ้นมา
ดึง เอาสายขั้วเบ็ด
ไอ้เหี้ย เปิดคันโยกเลยเปิดคันโยกเลย
ไป
ไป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 
แงนขึ้นฟ้าทุกคนเห็นปะเห็นปะเราต้องเอาจากข้างบนน่ะเห็นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่พี่พี่
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วเดี๋ยวไปเอาแบตก้อนนั้นมาก็ได้ต้องขึ้นไปเอาแล้วเอาแบตก้อนเดิม ปุ๊บปุ๊บไอ้ยังก็ได้แบตแล้ว
มา อุ้ยได้
โอ้ย
<laughs> พวก
กำลังเสียบ
แม่งไม่ได้เรื่องหรอพี่
กำลังเสียบ
แล้ว
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วไปไปไป
อุ้ย
มีรถว่ะไอ้เหี้ยกูขึ้นรถก่อนเลย
สนุกเลยกู
อย่างน่ากลัว
มีปุ่มรถมีปุ่มด้วยกูกดกูกดก่อนเลยกด
วินต้องเอาต้องขนถ่านหรือเปล่ามันมีถ่านให้เนี่ย
เฮ้ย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  ใช่โรงงานไฟฟ้าต้องท้ายถ่านหินพี่
เออต้อง
ต้องใช้ถ่านใช้ถ่านนี่ถ่าน
ใช่แล้วใช่แล้วนี่คือโรงงานไฟฟ้าข้างหน้าเราพี่
ไปเอามาจากไหนพี่ฐาน
เฮ้ยนะเอาลงทำไม
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยใส่ถ่านใส่ถ่านใส่ถ่านกูรู้แล้วทำไงวินรู้ทำไงกูอยากรู้กูอยากถ้าเราเราเราเข้าไปเป็นไงวะ
อ๋อเอาเอาถ่านใส่เหรออันนี้เอาถ่านใส่ข้างในเหรอ
ถ้า ถ้ากูลองเข้าไปเป็นไงวะกูอยากรู้
ใช่ใช่พี่
พี่พี่เข้าไปดิพี่ลองเข้าไปดิ พี่ยาปิดปิดฝา
อย่าพวกคนเลว
พี่กู กูกินเต่าย่างวันนี้เหรอเหี้ยได้กินเต่าย่างแล้ว
ไม่ เตาย่าง
เงี้ย
ไม
เจ้ายากบ๊าย่บาย
ดันเข้าไปอีพี่ดันเข้าไปดันเข้าไปเออดันเข้าไป
เป็ด
ยกขึ้นพี่ยกขึ้นพี่ยกก่อนที่เขาจะออกมาได้พี่
เยอะอยู่ เยอะอยู่
เอ้
ยก
ย
เยอะอยู่
ยกยก
เอ้ย
เยอะ
ยก
กระโดดกระโดด
อยู่
ยก
กระโดด
ปิดปิดปิด
ยกปิดปิด
เออเอ้ย
ปิด ปิดปิด
เชี่ยเขาจะออกมาแล้วพี่ เฮ้ยกูเลยจะได้กินหมาอบไปเหี้ย ถอยถอยรถมาแบ็คถอยถอยรถมาถอยรถมาถอยรถมา
ไป
ได้ได้ได้
เอาถ่านถอยรถมาถ่านเอ้ยเยสเยสสั่งถอยได้ถอยว่ะ
นี่
เฮ้ย
นี่
กูรู้ว่าจะได้เดินหน้า
เฮ้ย
พี่ไอ้ขึ้นไปลากฐานเข้าไปไป
เออต้อง
พี่ขึ้นไปอยู่ข้าง
อ่ะ
มีคนคนไปลากถ่านเข้าไปพี่เอายื่นให้เขาแบ็ค
หลังนั้นแล้ว
ส่งมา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 
พี่ย่า
ย่าไปไหน
ไม่เอาขึ้นรถเหรอ
มาขึ้นก่อน
ลากไก่นะไอ้เฮียไก่ใน
ไปไปไปถ้า
โอ้ยพี่
สัตว์
งั้นเราไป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 
โอเคตรงมาดิแบ็ค
ตามเขาไม่ทันมึงชนเขาเลยทำไมรถเราช้ามากเลยวะแบ็คเชี่ยพี่ย่ามาดูแล้ววะเหี้ย
ไปแล้วกู ไอเอเลนเดินแบกถ่านนะ
เชี่ยกูเดินแบกถ่านมาอยู่ดีเหี้ยกูเดียวเลย
ถ่านตรงนี้เป็นพันก้อนเลย
อะไรนี่อะไร
ฮะ
โอ้โหแล้วกูจะคนกันมาเยอะแยะทำไมวะเนี่ย
มาถอยรถมาแบ็คถอยรถมา
ไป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 ช่วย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 มัน
ไปไป
ไปเลยไปเลย
ไปไหนวะมันไปไหนวะไปไปลองไปดูดิลองไปดูดิ
ไม่รู้พี่ลองไปตามตามไปดูดิ
ลองไปดูลองไปดู <laughs> ไม่ใช่มันพาเราไปเผานะสัส
<laughs> ไม่รู้พี่เหมือนมันเอาถ่านขึ้นมาตรงนี้แล้วมันจะตกลงไปเหมือนแปรรูปพี่ผมว่ามันเหมือน
<laughs> ชิบหายเลยนะ ใช่ใช่ใช่
แบ็ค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 ต้องถอยตูดเข้าแบ็ค
แปรรูป
จริงปะเนี่ย
ถอยตูเข้าแบ็คถอยตูเข้า
เย็นเย็น
เอาง่ายๆคือมันต้องการถ่านเฉยๆอะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อต้องการถ่านใส่รถเฉยๆ
ไม่ต่างอะไรกับการ
งั้นแบ็คต้องถอย
เฮ้ย
โอ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้ยโอ้
แบ็ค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 
พอทำเยอะเฮ้ยเยอะ
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ็ค
เยอะ
ว่าแล้วทำไมไม่ได้แบบขี่ที
ไม่อยากขับยังไงต่อวะเนี่ย
มึงแล้วมันถอยยังไงเนี่ยมัน
พี่ไอ้ต้องขึ้นไปถ่วงเขาอีกคน
อ่า
ถอยหรือยังอะ
หนึ่งเนาะ
แบ็ครถคว่ำกูว่ารถคว่ำแล้วมาเกียโหลดไปดีกว่าเชี่ย
สวย
ดู
ตกไปตกไปตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเย้ นี่อยู่นี่อยู่
อ่ายาวครับยาวครับยาวครั่บต่อยาว
อา
ตรงไปก่อนแบ็ค
ครับ
โอเค
พวงมาลัยพวงมาลัยตรงพวงมาลัยตรงอ่าล้อล้อตรงก่อนมึงดูที่ล้อถ้าล้อตรงมันก็จะไปตรงอ่า
ตรงป้าตรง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 
ตรงโบกโบกรถโบกรถหน่อย
โบกมีคนโบก เอาถ่านเลยไหมพี่
อ่าบอกแล้วครับบอกแล้วครับบอกแล้ว
อีกนิดนึงครับผมครับจอดครับจอดจอดครับจอดจอดจอดครับ
อีกนิดนึงครับ
จอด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 ครับจอดจอด
จอดครับจอดจอดจอดครับจอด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 
ไอ้แบ็คดึงกระโยก
โอ้ยจอด
ด้านหน้า
แบ็คดึงกระโยก
แล้ว
ด้านหน้าหนึ่งครับได้แหละ
ได้ได้ได้ยังไงก็ได้ไปไปขนถ่านขนถ่านขนถ่าน
โอ้
ดึงกางเกงใน ดึงกางเกงใน จะไปดีกว่ากูเข้าทำดีกว่าไม่ได้สองอันอ่ะได้เลย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
เฮ้ยไปหมดหรือเปล่าเอาไปหมดหรือเปล่าหรือเราจะไปแค่นี้เหรอเขาเอาไปแค่นี้ปะมามา
ไม่ต้องเยอะแล้ว
โอ้ยขากูขาพี่
มา มาเลยทุกคนมาเลยมาเลย
อ่าพี่พี่ไม่ไปพี่มาแข่งช่างมัน
อุ้ยเต็มรถเลย อุ้ยโคตรเยอะผมว่าได้
ใช่เหรอว่า
วิธีการวิธีการขึ้นรถของเรา
ผมว่าได้มันเต็มรถแล้วผมว่า
เออ
นี่วิธีขึ้นรถ
เออ ไปข้างหน้าใช่ไหมย่าตกลงหรือไปข้างหลังข้างหน้าใช่ไหม
มา ไป
หน้าพี่ด้านหน้ามีถนนพี่
ข้างหน้าข้างหน้าผมว่ามันไปข้างหน้าต่อ
โอเค ห้องข้างล่างห้องห้องข้างล่างมีไฟปะย่าไปเอาไฟไปเอาไฟไฟเห็นไฟปะ
ไอ เฮ้ยนี่ไงมีไฟมีไฟมีไฟนี่นี่นี่ได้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 
เออ ไปไปเอาไฟแล้วก็ไปจุดในถ่านอะข้างในข้างในรูเนี้ย
ไหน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 ขอขอดูด้วยหน่อยขอดูหน่อย
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยเพื่อเผาถ่าน
ต้องเอาไฟมาต้องเอาไฟมาใช่ใช่ใช่เป็นมะเร็งเปล่าทำอย่างนั้นไม่ดีนะ
ใช่
ทำไมว่าสูบบุหรี่นั้นเดียวมันไม่สะใจว่ะ
แล้วทีนี้เรา
เฮ้ยนี่ไงไม้ไม้เชื้อเพลิงไงเราขนถ่านเข้าไปก่อนเราขนถ่านเข้าไปก่อนไฟก่อนได้
ใช่ใช่ใช่
ติดไฟเลยติดไฟเลยก็ได้
ติดไฟก่อนได้ อ่ายัดเข้าไปยัดไป
คือ
เออนี่ไง
ไม่ก็มาต้องเอาขนถ่านไม่ใช่เหรอ
ยัดถ่านเข้าไปพี่ยัดถ่านเข้าไปยัดถ่านเข้าไป
เออ ปิดแล้ว
นี่
โอ้
สวยเอ้ย
ปิด
ยโอ้ยโอ้ย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วแล้วมัน
แล้ว
พัดลมข้างในก็เปิดแล้วสิทีนี้
โอเคลงไปเว้ย
ใช่ โอ
โอ้ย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 
้
เว้ยไป
สูง
นี่ไงนี่ไงนี่
ด้วย
ก็ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ไงนี่ไง
เย้ฮึ
ก็ได้
ไปอ๊บ
เฮ้ยได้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 ผมได้ผมได้
เต่าบิน
ไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้ว่ะเอาไม่ไม่ไม่เอาไปได้ไปไปก็ได้ยังไงวะ
เฮ้ย เต่าบิน เฮ้ย
เออเออ
โว้
พี่
โว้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 
เย้
ไม่ได้มันตกว่ะ
เดี๋ยวมันจะมีรูให้เดินไต่อยู่แบ๊กเดินไต่มาเดินไต่มาเออไปเข้าไปในรู
อ๋อให้แบงค์เข้าไปในรูเหรอ
แล้วมันจะมีทางลงไปด่านต่อไปได้อะใช่ไหม
ไม่ไม่เราก็ต้องไปพี่ไม่ไม่เฮ้ย
อ่ะ
จบแล้วเหรอ
ผ่านเร็วเย้
อุ้ย เอ้
เอาละครับก็หมดเวลาแล้วครับวันนี้นะครับเราผ่านด่านโรงงานไฟฟ้ามาได้แล้วเดี๋ยวเรารอดูในคลิปต่อไปนะครับ อี พี หน้านะเราจะมาผจญภัยในด่านอะไรกันต่อไปนะครับน่าจะเป็นด่านนี้แหละครับที่เราจะต้องผจญภัยต่อนะครับ
นี่ไง